ดูเหตุการณ์ไม่แน่ใจว่าจากเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สำเพ็งหม้อแปลงไฟฟ้าเกิดลัดวงจรขึ้นมาเกิดมีปัญหาแล้วก็ไฟลุกลามทำให้อาคารตรงนั้นได้รับความเสียหายกลายเป็นเพลิงไหม้ใหญ่ปรากฏว่าหลังจากนั้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหลายจุดไม่ว่าจะหม้อแปลงไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อไฟหน้าบ้านหลายพื้นที่หลายจุดเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้นะครับอย่างเช่นที่จังหวัดนครสวรรค์ล่าสุดก็กลายเป็นเหตุเพลิงไหม้ลุกลามไปยังตัวอาคารทำให้ชาวบ้านต้องหวาดผวากันกลางดึกครับ เจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่บนเสาไฟฟ้าต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ โดยไฟได้ไหม้สายไฟแล้วก็สายสื่อสารนะครับแล้วไม่พอครับลุกลามไปถึงตัวอาคารที่อยู่ใกล้เคียงด้วย เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองตาคลีริมถนนพระสังที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้ถังดับเพลิงฉีดควบคุมเนื่องจากว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นยังไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้าก็ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้น้ำไปฉีดเพื่อดับเพราะว่าอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตแล้วก็เดี๋ยวจะบานปลายลุกลามใหญ่โตไปได้ โดยนายพิสิทธิ์สิริมนวัชรนันท์นะครับเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วก็เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับเขาเล่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าขณะที่กำลังจะออกจากบ้านนะไปซื้อของเนี่ย ก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ ก็เลยเดินออกมาดูครับปรากฏว่าไปเจอไฟลุกไหม้อยู่บนเสาไฟฟ้าแล้วครับ เขาก็เลยบอกให้คุณแม่เนี่ยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวไฟมันจะลุกลามแล้วขณะที่เกิดเหตุก็ยังมีฝนตกลงมาเล็กน้อยด้วยนะครับ
มาก็สักพักได้กลิ่น
อ่า
ควันลุกแล้วก็ออกไปดูอ้าวไฟมันลุก
ไฟมันลุกตรงไหนอะพี่
ตรงหัวมุมตรงไอ้เสาไฟฟ้า
อ่าฮะเสาไฟฟ้า
แล้วก็ เห็นที่ตำรวจเขาก็เห็น
ครับ
เลยบอกว่าบอกแม่
อ๋อ
เลยเรียกแม่ให้มาแจ้งตำรวจแจ้งอะไร
ครับ อื
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงก็เห็นตำรวจแล้วก็บอกแม่ครับ
ม
ผมก็เห็นไฟลุกเยอะกว่าเตาอีก
หลังจากที่ใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้โดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอตาคลีกว่า 10 นายนะครับได้เร่งเคลียร์พื้นที่ก็เข้าทำการเก็บสายไฟฟ้าสายสื่อสารสายเคเบิลที่ตกลงมาบนถนนแล้วก็บริเวณทางเท้าเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าขณะที่เกิดเหตุฝนตกจึงอาจเป็นช่วงที่ไฟฟ้าเนี่ยลัดวงจรได้แล้วก็ลุกลามไปลุกไหม้บนเสาไฟฟ้าซึ่งจะมีการหาสาเหตุที่ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมครับ เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรตามเสาไฟหลายแห่งหลายจุดเหมือนกัน หลังจากที่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาที่เกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดย่านสำเพ็งแล้วก็เกิดเป็นเพลิงไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะผ่านมาไม่กี่วันเกิดซ้ำที่ย่านสำเพ็งอีกครั้งครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมามีผู้พบเห็นประกายไฟที่เสาไฟฟ้าหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาคิคุยะถนนราชวงศ์ตลาดสำเพ็งเนี่ยนะครับ จึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้เข้าไปตรวจสอบนะครับขณะที่ในเวลาใกล้เคียงกันไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับก็ไปเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรที่เสาไฟต้นหนึ่งครับที่ย่านบ่อนไก่อีกแล้วครับ แต่เคราะห์ดีนะครับที่เกิดเหตุในช่วงเวลากลางวันเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นช่วงกลางคืนนี้อาจจะไม่มีใครเห็นแล้วก็อาจจะกลายเป็นความเสียหายเป็นวงกว้างได้นะครับ ตอนนี้ต้องหมั่นตรวจสอบเป็นหูเป็นตาแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยต้องตรวจสอบให้ดีเพราะว่าระยะเวลา เพียงแค่ประมาณสักสัปดาห์เดียวเนี่ยไม่กี่วันมาเนี่ยนะครับเกิดเหตุลักษณะแบบนี้หลายพื้นที่นะครับ